ทองคำไทยยังคงเดินหน้าทุบสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์อีกแล้วครับ วันนี้ 27 มีนาคม 67 เบ็ดเสร็จตลอดทั้งวัน ทองคำไทยปรับบวกขึ้นมา 100 บาท เมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้นะครับทำให้สถิติใหม่ณขณะนี้ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 38,200 ทองคำแท่งรับซื้อ 37,600 และขายออก 37,700 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ทองคำไทยที่ปรับบวกขึ้นมาในวันนี้ครับ ก็เป็นผลพวงมาจากทองคำตลาดโลกที่ในช่วงท้ายตลาดหลัง 4 โมงเย็นไปปรากฏว่าพุ่งขึ้นมาอย่างแรงเลยนะครับ จากตอนแรกเมื่อวานนี้ครับ 26 มีนาคม 67 ทองโลกเนี่ยขึ้นไปทดสอบ 2,200 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ผ่านครับ ก็เลยย่อตัวลงมาค่อนข้างจะแรงทีเดียว ลงมาแกว่งตัวออกข้างอยู่แถวแถว 2,170 แต่ปรากฏว่าช่วงเย็น 27 มีนาคม 67 เริ่มมีการไล่ราคาขึ้นไป จนทะลุ